จับได้แล้ว ตำรวจจ่อดำเนินคดีชายจีน สี่ ราย ลักลอบขนเอกสารออกจากตึกสตงที่ถล่ม เป็นพนักงานในเครือบริษัทอิตาเลียนไทย The Keypoint News จะสรุปให้ฟังค่ะ หลังจากมีผู้พบเห็นกลุ่มคนลักลอบขนแฟ้มเอกสารจำนวนมากออกจากอาคารสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือสตงที่เพิ่งพังถล่มขณะเกิดแผ่นดินไหว และใช้ทางออกด้านหลังเพื่อขนเอกสารออกจากพื้นที่เกิดเหตุนั้น ขณะนี้ตำรวจได้รวบตัวชายชาวจีนได้ สี่ ราย ซึ่งเป็นผู้ลักลอบขนเอกสารออกจากพื้นที่ดังกล่าว และจะดำเนินคดีต่อไป เนื่องจากผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้ประกาศให้พื้นที่ดังกล่าวเป็นเขตพื้นที่สาธารณภัย ส่งผลให้เป็นพื้นที่หวงห้าม ตามพระราชบัญญัติป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และบุคคลที่ไม่ได้รับอนุญาตไม่สามารถเข้าพื้นที่ได้ ตำรวจตรวจสอบพบว่ากลุ่มบุคคลดังกล่าว เป็นพนักงานรายย่อยของผู้รับเหมาในเครือบริษัทอิตาเลียนไทย และเอกสารที่ลักลอบนำออกมามีหลายชนิด เช่น เอกสารผู้รับเหมาก่อสร้าง หนังสือแจ้งตรวจสอบงานทั่วไป เอกสารผู้รับเหมาและผู้รับเหมาเช่าช่วง เอกสารวิศวกรรมระบบไฟฟ้าและขนส่ง เป็นต้น โดยผู้ลักลอบขนเอกสารอ้างว่าจะนำเอกสารดังกล่าวไปเคลมประกัน ตำรวจจึงได้ยึดเอาไว้ตรวจสอบ
The Keypoint News สรุปข่าวให้เข้าใจทุกประเด็น